เอาละฮะนี่เว้าไปหลายมันเหงามันเยินเปิดพุ่มไม่ความเว้าแห่งหลายขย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 ายหัวก็ไปเดินก่อนสอนต่อใหญ่หัวก็ไปเดินก่อนสอนต่อเอาละนอเด้อแม่นทันนี่ฟังวันบอนเดินซ้ำทันนี่ฟังเสียงหยังฟังเสียงแหน แหนแหนแหน แหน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 กะแน่นแหนห่าวห่าวแหนนาจะในผ้านั่นแล้วละพระองค์เฮาไปจากพิมพ์ผ้าแก้วและเห็นผ้าชีมาผ้าในพระองค์ห่อล่วงขึ้นนั่นเด้อขึ้นสู่อาเด้อแม่นกาดก็แบบฟังปัจจผ้าลุ่มพ่อนั่นแล้วพ่อละแต่มุมจากขันตันผ้าเวหาเทรวดานำแหนแห่น้ำตามกุลมาพาวนบินอ้อมกรุงกาบินสามเล่าพระองค์เอินสั่งเจ้าพิมพ์ผ้าน้อยให้อยู่ดี พิมพ์ผ้าเอ๋
จ้า
ยโลกของเฮานี่มันห่อนแห่งคือไฟพี่สิไหลพิมพ์ผ้าจากโลนอขี้กวงทรัพย์ทั้งปวงในห้องเมืองเฮาพี่บ่ห่วงว่าโลกเฮานี่กว้างเมียถึงเท่าว่าแก่ ตาย
บายบายเพคะเสด็จพี่
ว่าพิมพ์ผ้าเอ๋ยเดินขึ้นมาบ่เห็นอายพระพีสิทธัตถาทั้งบุตรลาหุลยาห่วงน้ำเผาอันอายให้พิมพ์ผ้าพาลูกไส้เฮาสร้างเมืองเฮาไว้ท่าพี่เสร็จจากชาโลกีพี่สิมาโปรดเจ้าพี่สิมาเด้อโปรดเจ้าพิมพ์ผ้าน้อยให้อยู่ดีเด้อเมียเด้อเด้อเมียเด้อเด้อพิมพ์เด้อ โอ้ยน้อโอ้ยโอ้ยละนา เอาท่อนั้นล่ะพอแต่สั่งท่อนั้นมาลวงเวหาตัดขึ้นบนเด้อแม่นเมฆาพาลมย่อมย่อยมาพาไว้ไว้ดาบดานลมลานดวงก่อนนันนานันนาบดานานันนันนาผู้นันนานันนาก่อนเมฆขวางเด้อแม่นทองฟ้าพามาจะพาไปแล้วเห็นหยังแล้วเห็นใบ ไวไวไว ไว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 กันไวไวเลี้ยวตัดป่าวาโยแย่งไปทางอาโปแม่นาทีเย้าเยินมาพาเบิ้นบินภายพาในพงเฮากายในเป็นมุมฟังฟังนั่นเด้อฟังเสียงมาเนาะแม่นเนื้อตาบ่แหกองตาตะลังแล้วเรายังลงสู่ในลานทอนวันละพระองค์เฮาตัดกิเลสกามลาไว้พระอินทร์เอาไตผ้าจีวรมาสู่หูนันนานันนานันนาหูนันนาผู้นันนานันนาหูนั่นแล้วว่าพระบาทเจ้าเฮาหนีแล้วจากกามจูกับฟังแม่น้ำตัดกิเลสเป็นสงฆ์พระองค์ปงสังขารเทศผมไว้เก่าเอาละพระขันแช่แก้วแท้ผมโกนหนวดพระองค์บวชสืบสร้างริมน้ำฟังชนผมเกตข้าพระอินทร์ดวงเอาหนีไปเดินพอลสถาปนาจุสวรรค์เมืองฟ้าธาตุเกศาเด้อแม่นของเจ้าพระเมาลีอินแต่งแปลงนันนานันนานันนาแปลงนันนาผู้นันนานันนาแปลงเป็นธาตุเกตแก้วเดี๋ยวนี้จะสวรรค์วามเพราะนั้นตัดสั่งในฉันฉันละตะกะมาที่พิชิตเตือนเวียนหูให้ไปเด้อเด้อลาให้ไปบอกพิมพ์ผ้ากลับมาของพี่ว่าพี่นี่เด้อแม่นบวชแล้วบวชแล้วหาจ่าเบาเหล่านางนายฉันถืออันมาเดินทางมาน้ำตาย้อยเด้อละแม่นย่ำยางมันย่ำยางย่ำยางย่ำยางพ่อละมาหอดเครื่องทางมาเลยโอกะละแม่นแตกซ้ำโอ้ยตายจ่อยก่อนพระองค์นั่นลาลานวลนาพุนานวลในเอ้ยนายฉันเลยมาบอกพิมพ์ผ้าบอกเก้าสิตถะแจมโจไปสั่งซื้อสินสีหน้านวลมวนไว้ซ้ำนี่หมอแคนเด้อเกือบว่ารอด